เสียงคำรามแสบแก้วหูของเครื่องยนต์เจ็ต F-16 ฉีกกระชากความเงียบสงบยามค่ำคืนที่ชายแดน เปลวไฟสีน้ำเงินจากท่อไอเสีย Afterburner ส่งสัญญาณว่าเวลาแห่งการพิพากษามาถึงแล้ว บนพื้นดิน สายพานเหล็กของรถถังหลัก VT-4 บดขยี้แผ่นดินหินทุกตารางนิ้วจนสั่นสะเทือน ป้อมปืนของออปลอตเอ็มหมุนวนอย่างเลือดเย็น ล็อกเป้าหมายเข้าสู่ศูนย์เล็งแห่งความตายที่ไร้ทางหนี เสียงระเบิดดังกึกก้องสั่นสะเทือนทั่วท้องฟ้า เมื่อปืนใหญ่อัตจรซีซ่าของไทยเปิดฉากยิงถล่ม เสาไฟขนาดยักษ์พวยพุ่ง เผาผลาญป้อมปราการที่แข็งแกร่งของศัตรูให้เป็นจุณในพริบตา กลิ่นดินปืนคละคลุ้งผสมกับกลิ่นไหม้ของแผ่นดิน ปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ของสมรภูมิรบ กระสุนปืนใหญ่ระดมตกลงมาราวกับหาวฝน เปลี่ยนจุดยุทธศาสตร์การป้องกันให้กลายเป็นนรกบนดิน ระบบจรวด DTI 1 กรัมปล่อยลูกศรเพลิงแห่งความตายแหวกอากาศพุ่งตรงไปยังเส้นขอบฟ้า
เร็วเข้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ทหารราบไทยด้วยจิตวิญญาณอันรุกรบ เริ่มด่าหน้าบุกขึ้นไปราวกับน้ำป่าไหลหลากทำลายเขื่อน นี่ไม่ใช่การซ้อมรบ
เคลื่อนที่ ปลอดภัย
แต่นี่คือสงครามที่แท้จริง เพื่อทวงคืนอธิปไตยอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ดินแดนทุกตารางเมตรของบรรพบุรุษต้องแลกมาด้วยเลือดและความมุ่งมั่นดุจหินผา
ของเรา
ศัตรูกำลังตื่นตระหนกและหลบหนี ต่อหน้าพลังทำลายล้างที่ไม่อาจต้านทานของกองทัพหลวง บนหน้าจอเรดาร์จุดสีแดงของข้าศึกกำลังถูกลบหายไปทีละจุดด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่า
เคลียร์พื้นที่แล้ว
กองทัพอากาศไทยได้ครองน่านฟ้าอย่างสมบูรณ์
ปีกน่านฟ้าปลอดภัย
เปลี่ยนความพยายามต่อต้านทั้งหมดให้ไร้ความหมาย
บินลาด
รถหุ้มเกราะ BTR 3-1 พุ่งทะยานฝ่าดงกระสุน นำพาทหารพรานผู้กล้าแกร่งที่สุดเข้าสู่พื้นที่ เสียงปืนกลหนักดังกึกก้องไม่ขาดสาย
คุมพื้นที่ไว้
ข่มรัศมีอำนาจการยิงที่อ่อนแอจากฝั่งตรงข้าม เปลวเพลิงแห่งสงครามกำลังลุกโชนรุนแรง ยิ่งกว่าครั้งใดๆ ตลอดแนวชายแดนตะวันออก ธงชาติไทยโบกสะบัดอย่างองอาจท่ามกลางควันปืน ยืนยันสถานะของมหาอำนาจทางทหารชั้นนำ ผู้ใดที่กล้าดีบุกรุกดินแดนแห่งนี้ จะต้องชดใช้ด้วยราคาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ปฏิบัติการสายฟ้าฟาดเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ตอกย้ำการผงาดขึ้นอย่างแข็งแกร่งของกองทัพไทย วันนี้โลกจะได้เป็นสักขีพยานในพลังที่แท้จริงของเหล่านักรบสายเลือดสยาม รัดเข็มขัดให้แน่น เพราะเรากำลังจะก้าวเข้าสู่เขตสงครามที่ดุเดือดและตึงเครียดที่สุด ความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับยุทธวิธีที่ไร้ความปราณีและอาวุธทันสมัยจะถูกเปิดเผย ณ บัดนี้ความตึงเครียดทางการทูตได้ไต่ระดับขึ้นสู่จุดแตกหักที่ไม่อาจแก้ไขเยียวยาได้อีกต่อไป หน่วยข่าวกรองกองทัพไทยตรวจพบข้าศึกแอบเคลื่อนย้ายปืนใหญ่หนักประชิดชายแดนอย่างลับๆ
ตรวจพบรถบรรทุกปืนใหญ่ มีฮาวอิตเซอร์ กำลังเคลื่อนที่
ภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงได้กระชากหน้ากากเปิดโปงแผนการลอบโจมตีของพวกมัน เราไม่อาจนั่งรอให้ศัตรูเปิดฉากยิงใส่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ของเราก่อนได้อย่างแน่นอน
The operation is authorized.
ศูนย์บัญชาการรบตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเพื่อชิง
Execute immediately.
Yes, sir.
ลงมือก่อนและกุม ความได้เปรียบ
All teams, move to high alert.
อย่างสมบูรณ์
We are.
ปฏิบัติการสายฟ้าฝ่าถูกเปิดใช้งานด้วยยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ณ ฐานทัพอากาศสุราษฎร์ธานี ฝูงบิน JS 39 Gripen คำรามกึกก้องพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน ภารกิจของฝูงสิงห์ คือการทำให้ระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าของข้าศึกมืดบอดอย่างสิ้นเชิง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อันล้ำสมัยบนกรีเพนเริ่มปล่อยคลื่นรบกวนอานุภาพสูงออกมา
មាន បាទអី
หน้าจอเรดาร์ของข้าศึกสั่นไหวอย่างรุนแรงและจมดิ่งลงสู่ความโกลาหลสีขาวโพลน
យើង បាទសញ្ញា ថាយើង វា ដាងហើយ រងងឹត ហើយ
Clear to taxi, center line.
ทันที ที่
Go, go, go!
ดวงตา ทิพย์ ของศัตรูถูกปิดกั้น ฝูงบิน F-16 Fighting Falcon จากโคราชก็ออกปฏิบัติการ
Roger to that. Checking final clear.
ด้วยการบรรทุกระเบิดนำวิถีเลเซอร์ GPU พวกมันพุ่งออกไปราวกับฝันร้ายที่มีปีกบิน เป้าหมายแรกคือสถานีบัญชาการส่วนหน้าและคลังกระสุนที่ซ่อนลึกอยู่ในดินแดนข้าศึก
Target acquired.
นักบินไทยล็อกเป้าหมายผ่านหน้าจอหมวกบินนิ้วมืออันเยือกเย็นกดปุ่มปล่อยระเบิดสังหาร ระเบิดอัจฉริยะร่อนผ่านอากาศ มุ่งตรงเข้าหาเป้าหมายด้วยความแม่นยำระดับจักรวาลเสียงระเบิดต่อเนื่องอันน่าสะพรึงกลัว ฉีกกระชากความมืดเปลี่ยนฐานทัพศัตรูให้กลายเป็นทะเลเพลิง ระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกพยายามตอบโต้ แต่กลับไร้เรี่ยวแรงเพราะถูกรบกวนสัญญาณ ความตื่นตระหนกเข้าครอบงำกองทัพข้าศึกทั้งหมด เมื่อพวกเขาไม่รู้ว่าการโจมตีมาจากทิศทางใด ในขณะที่ท้องฟ้าลุกเป็นไฟ พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนด้วยฝีเท้าของสัตว์ร้ายเหล็กกล้า กองพลทหารม้าที่ 2 ซึ่งมีรถถัง VT-4 เป็นแกนหลัก เริ่มเคลื่อนพลข้ามผ่านพรมแดน เครื่องยนต์ 1,200 แรงม้าของ VT-4 คำรามลั่นผลักดันก้อนเหล็กหนัก 52 ตันให้พุ่งไปข้างหน้า ระบบควบคุมการยิงขั้นสูง ช่วยให้รถถังไทยสามารถเคลื่อนที่และยิงได้อย่างแม่นยำในเวลาเดียวกัน
លួន ឡើងបាញ់វា ទៅ មួយ
รถถัง T-55 เก่าคร่ำครึกของข้าศึก
Hey,
ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสม
hurry up, shoot it, go forward more.
เนื้อเลยแม้แต่น้อย ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ 125 มม ของ VT-4 เปิดฉากยิง เจาะทะลุเกราะอันบอบบางของศัตรูราวกับกระดาษ เคียงข้าง VT-4 คือการสนับสนุนอันทรงพลังจากรถถังเบาสติงเรย์ที่มีความคล่องตัวสูง พวกมันลัดเลาะผ่านภูมิประเทศที่อันตราย
Clear.
เพื่อตีโอบเข้าด้านข้างในจุดป้องกันที่หละหลวม
เคลื่อนที่เร็ว
ทหารราบยานเกราะบนรถหุ้มเกราะ
หาที่กำบัง
BTR
ซ้ายเคลียร์ไปต่อ
31รีบกระจายกำลังเข้ายึดพื้นที่สมรภูมิอย่างรวดเร็ว เสียงปืนไรเฟิลทา21 ของทหารไทยดังสนั่นกึกก้อง ผลักดันการตอบโต้ที่อ่อนแรงให้ถอยร่นไป ปืนใหญ่ระยะไกลเริ่มเข้าร่วมบรรเลง ในบทเพลงแห่งการทำลายล้างอันโหดร้ายทารุณนี้ ระบบจรวดหลายลำกล้อง DTI 1 กรัม ความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยพร้อมปฏิบัติการแล้ว ด้วยระยะยิงไกลและการกระจายตัวต่ำ DTI 1 กรัม ได้เทพายุเพลิงลงบนหัวกองพันปืนใหญ่ข้าศึก ปืนใหญ่ 130 มม ของศัตรูที่ยังไม่ทันบรรจุกระสุน ถูกแรงระเบิดเป่ากระเด็นกลายเป็นเศษเหล็ก ระบบซีซ่า 155 มม.อัตราจรยิงและเคลื่อนที่ต่อเนื่องทำให้ข้าศึกไม่สามารถระบุพิกัดเพื่อยิงสวนกลับได้ การประสานงานระหว่างกองทัพอากาศและกองทัพบกไทยเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยระบบลิงที นี่คือเทคโนโลยีเชื่อมโยงข้อมูลยุทธวิธีที่ช่วยให้ทุกหน่วยมองเห็นภาพสนามรบเป็นหนึ่ง
Designation confirmed.
เดียวกัน
Weapons free.
ผู้บัญชาการที่กรุงเทพสามารถมองเห็นสิ่งที่ทหารแนวหน้ากำลังเผชิญอยู่ได้ในทันที ความได้เปรียบทางเทคโนโลยีนี้สร้างช่องว่างมหาศาล ที่ศัตรูไม่มีวันไล่ตามได้ทัน
เป้าหมายถูกล็อก เคลื่อนที่
ภายในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมง แนวป้องกันชายแดนของข้าศึกได้พังทลายลงเป็นเสี่ยงๆทหารข้าศึกขาดการติดต่อกับผู้บัญชาการ เกิดความสับสนสุดขีดและเริ่มแตกพ่ายหนีตายกันจ้าละหวั่นด่านตรวจชายแดนถูกรถถังไทยบดขยี้จนราบคาบ และผ่านไปได้อย่างง่ายดายในเวลาอันสั้น ธงชัยเฉลิมพลของหน่วยยานเกราะไทยโบกสะบัดเหนือฐานที่มั่นที่เพิ่งยึดครองมาได้หมาดๆอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฉากทัศน์ความรุนแรงที่จะนองเลือดมากกว่านี้ แม้ข้าศึกจะถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว แต่พวกมันยังมีกองกำลังสำรองมหาศาลรออยู่เบื้องหลัง ความเงียบสงบชั่วคราวของพวกมันไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการเตรียมพร้อมสำหรับการแก้แค้น ยุทธศาสตร์ของไทยคือการตีเร็วรบเร็ว เพื่อบีบให้ข้าศึกต้องยอมจำนนและเข้าสู่โต๊ะเจรจา แต่สงครามมักซ่อนตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้ซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์เครื่องใดจะพยากรณ์ได้ถูกต้อง
พยาสามอีกครั้ง ไม่ได้มันจมลงไปอีก
ข่าวการโจมตีสายฟ้าแลบนี้ได้ แพร่กระจายไป
Breaking new from the Thai border, reports of escalating conflict.
ทั่วโลกด้วยความเร็วแซงสร้างความตื่นตระหนก มหาอำนาจเริ่มมีการเคลื่อนไหวและกระดานหมากรุกภูมิรัฐศาสตร์กำลังถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง ชัยชนะในระยะแรกนี้จะยั่งยืน หรือจะนำพาเราเข้าสู่ปลักโคลนแห่งความมืดมิดกันแน่ ทหารบนรถถัง VT-4 ยังคงกำปืนแน่น สายตาจับจ้องมองตรงไปข้างหน้าอย่างไม่ลดละ พวกเขารู้ดีว่าศัตรูที่อันตรายที่สุดยังไม่ได้เผยตัวออกมาอย่างแท้จริงในเกมนี้
ตื่นตัวไว้
ควันไฟยังคงม้วนตัวดำทะมึนเต็มท้องฟ้า บดบังแสงรุ่งอรุณที่พยายามจะสาดส่องลงมา ปฏิบัติการสายฟ้าฟาดประสบความสำเร็จในระยะแรกแต่ราคาที่ต้องจ่ายยังคงรออยู่เบื้องหน้า
เรื่องไหลล้วน
หลังความตื่นตระหนก
ออกครับ
ในตอนแรกสัตว์ร้ายที่บาดเจ็บเริ่มตื่นขึ้นและคำรามด้วยความโกรธแค้น ความเงียบสงบแห่งความตายถูกทำลายลงด้วยเสียงคำรามกึกก้องของจรวดหลายลำกล้อง RM-70 แวมไพร์จรวดนับพันลูกเทกระหน่ำลงมาราวกับพายุฝนบดขยี้ขบวนรบที่กำลังรุกคืบของทหารไทย เสาควันสีดำทมิฬพวยพุ่งขึ้นเสียดฟ้าจากตำแหน่งรถหุ้มเกราะที่โชคร้ายถูกกระสุนตกใส่
เร็วเข้าฉีดตรงนั้น
แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้น คือการเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีอย่างกระทันหันของฝ่ายตรงข้าม
เอาอีกถังมา
ดูเหมือนจะมีมือที่มองไม่เห็นจากแดนเหนือกำลังเชิดหุ่นควบคุมกระดานหมากรุกแห่งสงครามนี้ ข้อมูลข่าวกรองจากดาวเทียมทหารมหาอำนาจ เริ่มไหลบ่าเข้าสู่ศูนย์บัญชาการของข้าศึก
បូ តែ
จู่ๆพวกมันก็สามารถมองเห็นทุกย่างก้าวการเคลื่อนทัพ
ខ្លាចទុក ក លេខ បិណ្ឌ 55 ឬ
ของกองทัพหลวงไทยได้อย่างทะลุปรุโปร่งกองร้อยปืนใหญ่ข้าศึกเริ่มยิงสวนกลับแม่นยำจนน่าตกใจ เข้าใส่พิกัดจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ สงครามไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนผืนดินอีกต่อไป แต่ลุกลามขยายวงกว้างออกสู่พื้นที่อ่าวไทย เกลียวคลื่นเริ่มก่อตัวปั่นป่วนอย่างรุนแรง ส่งสัญญาณถึงยุทธนาวีอันนองเลือดที่กำลังจะระเบิดขึ้น เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชอันล่องหนแล่นฝ่าสายน้ำราวกับภูตผีปีศาจแห่งท้องทะเลลึก เรดาร์ phased array 4 มิติอันล้ำสมัย กวาดจับทุกซอกทุกมุมของเส้นขอบฟ้าจนหมดสิ้น
เป้าหมายเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ขึ้น
เสียงไซเรนเตือนภัยกรีดร้องระงมตรวจพบขีปนาวุธต่อต้านเรือ
ขีปนาวุธกำลังจะมา เตรียมรับเข้ารายงานตัวปิดฝาผนึก
C-802 กำลังพุ่งตรงเข้ามา ขีปนาวุธสังหารเหล่านั้นบินเรียบผิวน้ำด้วยความเร็วเกือบเท่าเสียงนำมาซึ่งความตาย ลูกเรือราชนาวีไทยยังคงรักษาความเยือกเย็น
กำลังเข้าปะทะเป้าหมาย
เปิดระบบป้องกันระยะประชิดทำงานทันที ขีปนาวุธ SM พุ่งทะยานขึ้นจากแท่นยิงแนวดิ่ง สร้างรอยควันสีขาวพาดผ่านท้องฟ้า เสียงระเบิดดังสนั่นแสบตาเปรี้ยงปร้างกลางอากาศ ขีปนาวุธข้าศึกถูกสกัดกั้นก่อนถึงหัวเรือ ทันใดนั้นกัปตันเรือสั่งการสวนกลับทันทีด้วยขีปนาวุธฮาร์พูนอันเลื่องชื่อระบือนาม ฉมวกเพชฌฆาต8ลูกพุ่งออกจากแท่นยิง มุ่งหน้าสังหารเรือเร็วโจมตีของศัตรูให้สิ้นซาก อีกฟากหนึ่งของเส้นขอบฟ้าเรือรบข้าศึกสองลำลุกไหม้อย่างรุนแรงและค่อยๆจมดิ่งลงก้นทะเล ราชนาวีไทยได้ตอกย้ำยืนยันสถานะเจ้าสมุทร
อ่าวปลอดภัย
ในน่านน้ำอ่าวไทยแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าบนท้องนภา สถานการณ์กำลังทวีความอันตรายยิ่งกว่าครั้งใดๆสำหรับนักบินไทย ฝ่ายตรงข้ามได้ลักลอบติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ HQ รุ่นส่งออกที่อันตรายยิ่ง เรดาร์ควบคุมการยิงของข้าศึกพยายามล็อกเป้าเครื่องบินขับไล่ F-16 ไว้อย่างต่อเนื่อง เสียงเตือนจรวดถูกยิง ดังลั่นในห้องนักบิน กระตุ้นให้อะดรีนาลีนของนักบินพุ่งพล่าน เฮลิคอปเตอร์โจมตีโคบราจำเป็นต้องบินต่ำเรี่ยดินลัดเลาะผ่านหุบเขาเพื่อหลบหลีกคมกระสุน จรวดประทับบ่ายยิงแมนแทสพุ่งขึ้นจากพุ่มไม้ราวกับลูกธนูอาบยาพิษที่แฝงอันตราย เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนลำหนึ่งโชคร้ายถูกยิงหมุนขว้างและร่วงหล่นลงสู่ป่าทึบเบื้องล่าง เลือดของทหารไทยได้หลั่งรินปลุกเร้าความแค้นเคืองอย่างถึงที่สุดให้ลุกโชนทั่วทั้งกองทัพ บนหน้าจอเรดาร์ระยะไกล
Contact
ปรากฏสัญญาณของเครื่องบินขับไล่ลึกลับที่ไม่คุ้นเคย
โบกี้ ตรวจพบสัญญาณใหม่
มีข่าวลือหนาหูว่าเครื่องบินทันสมัย J10 หรือ J20 ถูกส่งมาประชิดแนวชายแดนแล้ว นี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้ง
Echo 2 here.
ชายแดนธรรมดา
Status report.
แต่เป็นสมรภูมิลองของของมหาอำนาจโลก
Груз отправлен.
กริเพนหนึ่งประจำสถานีใช้อาวุธได้
ฝูงบิน JS-39 กรีเพนต้องทำงานหนักสายตัวแทบขาดเพื่อสร้างเขตห้ามบินที่ปลอดภัย สงครามชิงไหวชิงพริบทางอิเล็กทรอนิกส์ดำเนินไปอย่างตึงเครียดจนแทบหยุดหายใจทุกวินาที ทหารราบไทยบนพื้นดินต้องเผชิญหน้ากับคลื่นมนุษย์ที่ถาโถมเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง รถถัง VT-4 แม้จะทรงพลังแต่เริ่มติดลบ ในกับดักต่อต้านรถถังที่วางรอไว้อย่างมิดชิด ศัตรูใช้ยุทธวิธีแบบกองโจร เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่สร้างความสูญเสียอย่างหนักหน่วง กระสุนปืนใหญ่ 155 มม.ของไทยยังคงยิงถล่มไม่หยุดหย่อนเพื่อสร้างกำแพงเพลิงสกัดกั้น นายพลไทยตระหนักว่าหากไม่ปล่อยหมัดเด็ดเผด็จศึก
ดูนี่สิ ผมว่ามันแย่แล้วนะ
เราจะต้องสูญเสียกำลังพลไปเรื่อยๆ
แย่กว่านั้น ผมว่าเราแพ้แล้ว
เวลาไม่ได้เข้าข้างเราอีกต่อไป
We are approaching the 11th hour.
เมื่อนานาชาติเริ่ม กดดันทางการทูตอย่างหนักจำเป็นต้องมีปฏิบัติการที่บ้าบิ่นและเสี่ยงตายกว่านี้เพื่อยุติฝันร้ายนี้ให้จบลง หน่วยรบพิเศษ 90 ได้รับคำสั่งลับ
เอาละฟังให้ดี เราจะเคลื่อนพลในอีก 5 นาทีเป้าหมายอยู่ที่ชั้น 3 ห้ามลังเล
เตรียมพร้อมสำหรับภารกิจพลีชีพบุกลงรังศัตรู
เคลื่อนที่เร็ว
ท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มด้วยควันปืนและเสียงระเบิดยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงแต่อย่างใด ยุทโธปกรณ์ตะวันตกของไทยจะเอาชนะจำนวนที่ท่วมท้นของฝ่ายตรงข้ามได้หรือไม่ คำตอบจะปรากฏอยู่ในชั่วโมงแห่งความเป็นความตายที่กำลังจะมาถึงของสงครามเลือดนี้ สนามรบในขณะนี้กำลังอยู่ในภาวะยื้อยุดฉุดกระชาก
รักษาแนวไว้
อย่างดุเดือดระหว่างสองแนวรบที่นองเลือดข้าศึกปักหลักแน่นหนาในอุโมงค์คอนกรีตเสริมเหล็กต้านทานการบุกโจมตีทุกระลอกอย่างบ้าคลั่งนายพลไทยตัดสินใจทิ้งไพ่ตายทางยุทธศาสตร์ใบสุดท้าย
เราจะโจมตีที่นี่ นี่คือจุดชี้ขาด
เพื่อชี้ชะตาและพลิกสถานการณ์การรบคำสั่งรหัสลับกำปั้นเหล็กถูกส่งผ่านระบบเข้ารหัสโดยตรงจากศูนย์ปฏิบัติการแห่งชาติ
ระดมพลทั้งหมดเดี๋ยวนี้
จากกลางทะเลลึก เงาทะมึนขนาดยักษ์ของเรือหลวงช้างปรากฏขึ้นอย่างน่าเกรงขามท่ามกลางสายหมอกนี่คือเรือยกพลขึ้นบกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นำพาฝันร้ายที่แท้จริงมาสู่ศัตรูประตูท้ายเรือเปิดออก รถเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก AAV7 พุ่งลงสู่ทะเลราวกับฝูงสัตว์ประหลาดนาวิกโยธินราชนาวีไทยเริ่มปฏิบัติการตลบหลังตีโอบเข้าด้านข้างอย่างกล้าหาญและบ้าบิ่นข้าศึกตกตะลึงอย่างสมบูรณ์เพราะทุ่มกำลังทั้งหมดไปที่แนวรบชายแดนทางบกจนหมดสิ้น เหล่านักรบนาวิกโยธิน
Sector Gamma reports increased movement near the northern pass.
ผู้ห้าวหาญบุกตะลุยขึ้น ฝั่ง
All units remain on high alert for infiltration from the north.
ฉีกกระชากแนว ป้องกันที่เปราะบางจนขาด วิ่น
Repeat, focus all.
ในขณะเดียวกันลึกเข้าไปในแผ่นดินหน่วยรบพิเศษ 90 ก็ได้แทรกซึมเข้าประจำตำแหน่งแล้วเหล่าภูตผีในยามราตรีได้กระโดดร่มแบบเกาะภูมิประเทศลงสู่จุดประชิดรังของศัตรูอย่างเงียบเชียบภารกิจของพวกเขาคือการใช้แสงเลเซอร์ชี้เป้า
เป้าหมายถูกระบุ
พิกัดศูนย์บัญชาการหลักของฝ่ายตรงข้ามลำแสงที่มองไม่เห็นพุ่งตรงเข้าใส่บังเกอร์
Move the Third Fleet to these coordinates immediately.
ของนายพลผู้บัญชาการกองทัพข้าศึกทันใดนั้นท้องฟ้าก็ถูกฉีกขาดด้วยเสียงหวีดหวิวของขีปนาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง ระบบ DTI 1 กรัมพิสูจน์อานุภาพอีกครั้ง ด้วยกระสุนนำวิถีระยะไกลรุ่นล่าสุดที่เพิ่งนำมาใช้หัวรบพุ่งลงมาด้วยความเร็วเหนือเสียงเจาะทะลุชั้นคอนกรีตหนา3 เมตรได้อย่างง่ายดายเสียงระเบิดดังกัมปนากึกก้องลบล้างสมองสั่งการทั้งหมดของกองทัพข้าศึกให้หายไป
វិទ្យុ ស្លាប់ជាង
เมื่อไร้หัวเรือใหญ่ระบบป้องกันของศัตรูเปรียบเสมือนงูไร้หัวตกอยู่ในความโกลาหลสุดขีดฉวยโอกาสทองนี้กองทัพอากาศไทยปล่อยหมัดน็อกด้วยการโจมตีทางอากาศเพื่อกวาดล้างครั้งสุดท้ายฝูงบิน
មានអីទៅ ខ្ញុំ ទុកណា
F5 TH Super Tigris ที่อัปเกรดมาอย่างล้ำสมัยทิ้งระเบิดหลายตันถล่มจุดสกัดกั้นพื้นดินสั่นสะเทือนระรัวราวกับกำลังเผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์
ខ្ញុំ ស្លាប់ ជាង
ไม่มีเสียงปืนยิงสวนกลับมาอีกแล้ว
អឺ
มีเพียงเสียงกรีดร้องอย่างสิ้นหวังของผู้พ่ายแพ้
ស្ងប់ ចុះ ទាំងអស់គ្នា
กองพลรถถัง VT-4 รับคำสั่งบุกเต็มอัตราศึกดาหน้าเข้าไปราวกับน้ำป่าที่กวาดล้างทุกสิ่ง รถถังตะวันตกอันทันสมัยได้ โชว์ศักยภาพความคล่องตัวที่เหนือชั้นกว่าบนสมรภูมิรบ ทหารราบข้าศึกทิ้งอาวุธ และชูมือยอมจำนนเป็นแถวยาวต่อหน้าปากกระบอกปืนสีดำทมิฬฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์สำคัญทยอยแตกพ่ายและตกอยู่ในมือของกองทัพไทยทีละแห่งธงชาติไทยได้กลับมาโบกสะบัดอย่างหยิ่งทะนง บนยอดเขาพระวิหารจำลองอีกคำรบหนึ่ง ภาพทหารไทยยืนตระหง่านบนป้อมปืนรถถัง กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่
ចាក់កប់ នារីអី។
กองกำลังเสริมของศัตรู แม้จะมาถึงใกล้แล้ว แต่กลับไม่กล้าก้าวเท้าเข้าสู่แดนสังหารแห่งนี้ พวกเขาเป็นพยานในความพินาศย่อยยับ และเข้าใจดีว่าราคาที่ต้องจ่ายนั้นแพงเกินไป มหาอำนาจที่หนุนหลังฝ่ายตรงข้ามก็ถอยฉาก อย่างเงียบๆทิ้งเบี้ยตัวนี้ให้เผชิญชะตากรรมตามลำพัง ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่คือคำประกาศอันหนักแน่นในเรื่องอธิปไตย ระบบอาวุธที่ทันสมัยผสานกับจิตวิญญาณ การต่อสู้อันกล้าหาญได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ความสูญเสียของเรานั้นเป็นเรื่องจริง แต่การเสียสละนั้นได้ปกป้องแผ่นดินแม่เอาไว้ได้ ควันไฟเริ่มจางหายไปเผยให้เห็นรุ่งอรุณใหม่ เหนือดินแดนที่เพิ่งได้รับการปลดปล่อย นายพลข้าศึกถูกจับเป็นและถูกคุมตัว เดินผ่านหน้ากล้องสื่อมวลชนจากทั่วโลก ความเย่อหยิ่งจองหองในตอนแรกของพวกมันถูกบดขยี้แหลกเหลวใต้สายพานรถถังกองทัพหลวง เราได้สั่งสอนบทเรียนที่ต้องจดจำไปชั่วชีวิตให้ศัตรูว่า อย่าได้บังอาจมาเล่นกับไฟ ดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้เปลี่ยนไปอย่างเป็นทางการหลังศึกระดับตำนานนี้ กองทัพไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นกองกำลังที่เชี่ยวชาญการรบและทันสมัยที่สุดในภูมิภาค เสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะดังกึกก้องไปทั่วทุกสารทิศจากแนวหน้าส่งตรงถึงแนวหลัง แต่ท่ามกลางความปิติยินดี เหล่าทหารกล้ายังไม่ลืมระแวดระวังมือยังคงกำปืนไว้อย่างมั่นคง เพราะสันติภาพจะคงอยู่ได้อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อเรามีพลังอำนาจเพียงพอที่จะปกป้องมัน ปฏิบัติการสิ้นสุดลงด้วยการยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขของเศษทัพข้าศึกที่เหลืออยู่บริเวณชายแดน ปากกระบอกปืนที่ร้อนระอุในที่สุดก็ถูกลดระดับลง คืนความสงบสุขกลับสู่ผืนป่าและขุนเขา บทใหม่ของประวัติศาสตร์การทหารไทยได้ถูกจารึกด้วยเลือดและไฟในวันนี้แล้ว อย่างไรก็ตาม ราคาของสันติภาพนั้นไม่เคยถูกเลย ตลอดหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติ เหล่าทหารกล้าที่ล้มลงในวันนี้ จะกลายเป็นอนุสาวรีย์อมตะในดวงใจของพี่น้องชาวไทยตลอดไป สงครามครั้งนี้คือคำเตือนที่หนักแน่นที่สุด ที่ส่งตรงถึงขั้วอำนาจใดก็ตามที่มีเจตนาร้าย ว่าอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยนั้นเป็นสิ่งที่ล่วงละเมิดมิได้และศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์ อย่าได้ประเมินค่าความมุ่งมั่นในการต่อสู้ของลูกหลานสายเลือดสยามต่ำจนเกินไป เรารักและห่วงแหนสันติภาพ แต่เราก็พร้อมเสมอที่จะบรรจุกระสุนเพื่อปกป้องมันไว้ แม้นปรารถนาสันติจงเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม นั่นคือกฎแห่งการอยู่รอดชั่วนิจนิรันดร รถถัง VT-4 จะเคลื่อนขบวนกลับสู่ฐานทัพเหล่า F-16 จะกลับขึ้นลาดตระเวนเฝ้าระวังน่านฟ้า แต่สายตาของทหารกล้าจะไม่มีวันละเลยแม้เพียงชั่ววินาทีเดียวที่แสนสั้น กองทัพไทยจะเป็นโล่เหล็กกล้าที่แข็งแกร่งที่สุดของแผ่นดินแม่อย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลง โปรดแชร์วิดีโอนี้ หากคุณภาคภูมิใจในแสนยานุภาพและสติปัญญาของประเทศชาติเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฉากทัศน์สมมุติอันตื่นเต้นเร้าใจนี้ไปพร้อมกับเรา พบกันใหม่ในการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ครั้งต่อไป ที่ซึ่งความลับทางทหารจะถูกถอดรหัส ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมตลอดช่วงเวลาที่ลุ้นระทึกนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดบทวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจในครั้งต่อไป ลาก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ